คำเตือนสำหรับเลขเด่นเลขดับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ได้ในคลิปได้มาจากผลการคำนวณทางสถิติจากผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมาซึ่งผู้จัดทำก็ไม่ทราบว่าสูตรต่างๆจะเดินดีต่อไปหรือไม่โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและไม่สนับสนุนในการเล่นการพน,นันนอกจากซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นสวัสดีครับ เพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่านผมทำเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ได้าล่างเลยนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับแต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลของแต่ละง,งวดนะครับโดย6แถวแรกเป็นรางวัลที่1ต่อไปแถวที่7ถึงแถวที่8จะเป็นเลขท้าย3ตัวโดยเรานำจะนำเลขท้าย3ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า3 1 8จะน้อยกว่า589 5 8 9จะน้อยกว่า723 723จะน้อยกว่า870จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับต่อไปแถวที่19และแถว20 20เป็นเลขท้าย2ตัวต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกือซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่และแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้และเมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับส่วนแถวนี้จะเป็นเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดยเช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่16เดือน3านี้ เลขท้ายสองเลขท้ายสองตัวคือห้าเก้าเอ้ยเลขเลขข้างบนวันที่หนึ่งออกห้าเก้าจะดับจริงไหมแล้วก็นําเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับแล้วตรวจเช็คดูว่าเลขหกเนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับส่วนถ้าเป็นขั้งดับล่างเราก็จะนําช่องสิบเก้ายี่สิบมาใส่ตรงนี้แทนสําหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับปักหลักหน่วยล่างสลากินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2567สำหรับคลิปนี้จะมีด้วยกัน3สูตรก็จะได้เลขดับ3เลขแต่ละสูตรเข้ามาแล้ว59งวดติดต่อกันมาเริ่มกันเลยนะครับเริ่มจากสูตรที่1ใช้แถวที่7บวกด้วยแถวที่10บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่13และบวกด้วยแถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับ ปักหลักหน่วยล่างมาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่1มิถุนายนปี65ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16พฤษภาคมปี65 2บวกสเป็น4 4บวก7เป็น11 11บวกหเป็น16 16บวก3เป็น19ก็จะได้เลขดับ9 เลขท้าย2ตัวล่างงวดที่1มิถุนายนปีหกห้าออก0ูนย์สองเไม่ตรงกับสองดับปักหลัก10ล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่างสามสอง,สองไม่ตรงกับ2ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูนะครับว่าสูตรที่1น,นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่16พฤศจิกายนปี6 7ที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็ <laughs> จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่1พฤศจิกายนปี67 ศูนย์บวกหนึ 1, 1่งเป็นหนึ่งหนึ่งบวกสี่เป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกสามเป็นสิบก็จะได้เลขดับศูนย์ถ้าชอบก็บแคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับต่อไปเป็นสูตรที่สองใช้แถวที่หนึ่งบูกได้แถวที่สาม บวกได้แถวที่8บวกได้แถวที่14และบวกได้แถวที่17ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างามาเช็คผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่1มิถุนายนปี65ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16พฤษภาคมปี65 1บวก5เป็น6 หกบวกสเป็น9 9้เบวกสเป็น13 13าบวกสเป็น16ก็จะได้เลขดับ6เลขท้าย2ตัวล่างงวดที่1นพฤษภาคมปีหกออก02 6ไม่ตรงกับ2ดับปากหลกักหน่วยล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับจะได้ไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คก,กันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออกสองตัวล่างสามสองศูนย์ไม่ตรงกับสองดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่ห้าสิบเก้าติดต่อกันามาดูนครับวสูตรที่สองนี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดที่16หกพฤศจิกายนปีหกเจ็ดที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้ คืองบที่หนึ่งพฤศจิกายนปีหกเจ็ดห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ดสิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้าสิบเก้าบวกสามเป็นยี่สิบสองก็จะได้เลขดับสองถ้าชอบก็แคปหน้าจอเก็บไปเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับแยกประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ วันนี้ผมจะนำพระาพระาชบัญญัติรถยนต์พลบอนะครับราคาประหยัดมาเสนอให้เพื่อนๆที่ใช้รถยนต์ส่วนบุคคลไม่ใช้รับจ้างหรือให้เช่านะครับสำหรับรถรถนั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ที่นั่งหรือรถ SUV หรือกระบะสี่ประตูนะครับรหัสตามสำเนาทะเบียนรถก็คือรอยอหนึ่งะครับที่มีป้ายทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีดา ปกติราคาจำหน่าย645บาท21สตางค์วันนี้ผมมาเสนอรถพิเศษนะครับอย่างกรณีบริษัทบริษัทไอแคร470อันนี้ลดไป170นะครับแล้วก็บริษัทอีกนอื่นในค่าบริษัทนะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็สำหรับรถปริ้อัพ2ประตูนะครับรถกระบะ2ประตูรหัสลอยอสทะเบียนสีขาวตัวหนังสือสีเขียวนะครับปกติจะราคา967บาท28สตางค์ วันนี้สะดุดเหนือขายพิเศษนะครับสำหรับ i c a r e ก็710บาทซึ่งลดไป250ราบาทอย่างกรณีบริษัทอ่าบริษัท i c a r e 470อันนี้ลดไป170นะครับแล้วก็บริษัทอื่นอื่นในขาบริษัทนะครับก็ลองดูนะครับแล้วก็สำหรับรถปิ้งอัพสองประตูนะครับรถกระบะสองประตูเนี่ยนะครับปกติราคาพันหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาทสาสิบห้าตังค์วันนี้ก็สําหรับบริษัทไอแคร์ก็ลดเหลือแปดร้อยสี่สิบบาทก็เหลือ สามร้ไป300กว่าบาทนะครับแล้วก็อีก5บริษัทเพื่อนๆก็ลองดูนะครับผมขอย้ำอีกทีนะครับสําหรับรถใช้เฉพาะส่วนบุคคลไม่รับจ้างหรือให้เช่านะครับสหรับเ,เพื่อนๆที่สนใจก็เตรียมเอกสารตามนี้เลยนะครับแล้วก็สําสหรับเอ,เอกสารกรมธรรม์ผมจะส่งเป็นไฟล์ PDF ทางไลน์นะครับซื้อสินค้าแล้วไม่รับคืนนะครับ กรณีที่ลูกเพื่อนต้องการกรมธรรม์ฉบับจริงทางไปรษณีย์ผมก็จะส่งให้ได้นะครับแต่ขอค่าบริการค่าขนส่ง30บาทนะครับแล้วก็จะได้รับกรมธรรม์ภายใน7วันก่อนส่งเอกสารก็ตรวจสอบนะครับว่าทะเบียนรถเลขตัวถังว่าชัดเจนหรือเปล่านี่สําคัญนะครับไม่งั้นหยวอาจจะไม่คุ้มครองนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สแกน QR วอารคเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับหรือจะพิมพ์ในไลน์เพิ่มเพื่อนก็แอด 619 H L V R U นะครับถ้าถ้าสนใจสอบถามเพิ่เพมเติมก็ได้นะครับที่เบอร์ติดต่อ092 273 9598อันนี้ก็เป็นหมายเลขใบอนุญ,ญาตประกันวินาสภัยของผมนะครับขอบคุณครับต่อไปเป็นสูตรที่3ใช้แถวที่3บวกด้วยแถวที่12บวกด้วยแถวที่17 2ครั้งและบวกด้วยแถวที่20 ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็จะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างเอามาเท็ผลย้อนหลังกันก่อนนะครับเริ่มจากงวดที่1มิถุนายนปี65ก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านี้คืองวดที่16พฤษภาคมปี65 5้บวก7เป็น12 12อบวกสเป็น15 15้บวกสเป็น18 18บวก 6, 6. เป็น24ก็จะได้เลขดับ4ีเลขท้าย2ตัวล่างงวมที่1มิถุนายนปีหกหออก0ูนย์สองสี่ไม่ตรงกับ2ดับปักหลักสิบล่างเป็นงวดที่1ต่อไปผมไม่บวกให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวไม่ทำให้เพื่อนๆเสียเวลาเพื่อนๆก็ลองไปบวกเช็คกันดูนะครับ เช็คผลย้อนหลังมาถึงงวดสุดท้ายแล้วนะครับก็คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาที่ออก2ตัวล่าง3 2 5ไม่ตรงกับ2ดับปักหลักหน่วยล่างเป็นงวดที่59ติดต่อกันมาดูนะครับวสูตรที่3นี้เราจะได้เลขดับปักหลักหน่วยล่างงวดเปนที่16กพฤศจิกายนปี67เจที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับหบวกสเป็นสิบสิบวกสเป็นสิ 13, สิบวกสามเป็นสิบหกสบหบวกสเป็น18ก็จะได้เลขดับ8ถ้าชอบก็่าแคปหน้าจอเก็บไว้เลยนะครับถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปเลขชุด2ตัว,ตวบน16ประตูก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับท่านที่สนใจซื้อประกันภัยรถยนต์แบบผ่อนเงินสด0% 10เดือน โดยไม่เสียดอกเบี้ยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวแถมมีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับซึ่งบางที่จะไม่มีส่วนลดและโดยชำระผ่านบริษัทโดยตรงก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับโดย l ลน์ i อของผมนะครับ ad 9 hlvru มีนํานำหน้าด้วยนะครับ หรือจะสแกน QR Code คเพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับและถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับหรือจะติดต่อผมโดยตรงกฤษณพงศ์โทร0922739598ขอบคุณครับและเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อตอไปก็ให้เพิ่มผม,มเป็นเพื่อนในบุญลายเลยนะครับเพราะว่าถ้าผมลงคลิปใหม่ๆผมจะได้แจ้งเตือนในเพื่อนซ้านะครับ โดยลาย ID ของผมนะครับ ad 2 cx w qb มี ad นำหน้าด้วยนะครับหรือจะสแกน qr code เพิ่มเพื่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่สะดวกก็เข้าไปคลิกในลิงก์ที่ผมวางไว้ในคำอธิบายใต,ใต้คลิปวิดีโอนี้นะก็ได้นะครับปกติในแต่ละงวดผมจะลงคลิปไว้ประมาณ16คลิปได้แก่คลิปเลกเด่นปักหลักหน่วยล่าง เลขเด่นปักหลักสิบล่างเลขเด่นสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนปักหลักร้อยบนปักสองตัวบนแล้วก็สามตัวบนแล้วก็มีเลขดับปักหลักหน่วยล่างปักหลักสิบล่างสองตัวล่างปักหลักหน่วยบนปักหลักสิบบนหลักร้อยบนสองตัวบนแล้วก็เลขดับสามตัวบนถ้าเพื่อนๆสนใจไม่อยากพลาดในคลิปต่างๆเหล่านี้ก็ให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเวลาผมลงคลิปใหม่ก็จะมีการเตือนไปยังเพื่อนๆแล้วก็ถ้าอยากจะให้คลิปนี้อยู่นานๆก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์บอกต่อไปยังให้คนที่รู้จักด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไปเพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆน,นะครับสุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ